เหลืออีกหนึ่งเพลง
ถูกค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความกดดันมันต้องเพิ่มมากขึ้นแน่นอนกับทุกๆวงนะครับไม่ใช่แค่วงเดียวเท่านั้นเพราะมีโอกาสอีกแค่หนึ่งเพลงสุดท้ายเท่านั้น
ค่ะ ตอนนี้ได้รู้คร่าวๆกันแล้วนะคะ ว่าแต่ละวงเป็นยังไงกันบ้าง ได้เห็นฝีไม้ลายมือของเพื่อนละ เดี๋ยวมาดูว่าเพลงที่สองเนี่ยน้องเขาจะกลับตัวแล้วก็ปรับทันไหมในสิ่งที่คณะกรรมการของเราได้คอมเมนต์ไป
ถูกต้องแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับน้องๆจากโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรีและบางบัวทองนนทบุรีนะครับกับ High School Band ศูนย์เก้า The Events ครับ
เพลงเพลงนี้นะคะ เราอยากจะแทน คนทุกๆคน ที่เคยเสียใจ และเราอยากจะบอกให้เขาคนหนึ่ง ผ่านเพลงเพลงนี้ บอกเขากับเขาไปว่า เราเสียใจ ได้ยินไหม
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตแต่ถ้าสูญไปแต่ถ้าเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันและเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ถ้าสูญไปแต่ถ้าเสียไปบอกว่าฉันเสียใจได้ยิน ไหม ชื่อชื่อชื่อ จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้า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  จ้า เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปรียบจึงล้นไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นเพียงความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปลผันไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะมา เกิน หวังจนมากไป รักหรือการรักจนไม่มีใคร หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตแต่เธอสูญไปแต่เธอเสียไปบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักฉันมากเกิน รักฉันมากไป รักหรือการรักจนไม่มีใคร หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผันไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตแต่เธอสูญไปแต่เธอเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันและเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่เธอสูญไปแต่เธอเสียไปบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักฉันมากเกิน รักจนมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ รักจะเป็นที่พึ่งสุดท้าย ฉันและเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่เธอสูญไปแต่เธอเสียไปบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักฉันมากเกิน รักฉันมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีให้ใคร อ้าวหวังฉันมากเกิน หวังฉันมากไป ด้วยใจเราจะขาด ใจ
The Events นะฮะ โอ้โหเพลงนี้นี่พลังอีกแล้ว
ขอพี่เคนคนแรกเลยค่ะ
มัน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 เป็นอย่างนี้ตลอดตลอดทางเลย ทั้งกีตาร์เล่นลายที่ค่อนข้างทับกัน อันนี้อันนี้ส่วนตัวนะมันมันเล่นคล้ายๆกัน มันน่าจะมีเสียงที่เป็น counter melody หรืออะไรอย่างเงี้ยลองอาจจะเสริมลายพวกนี้ขึ้นมาบ้าง อาจจะช่วยได้ครับ
ขอบคุณพี่เคนค่ะ น้องเขาพร้อมแล้วล่ะค่ะ เชิญมาเลยดีกว่าค่ะ
โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปพบกับน้องๆ จากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยา สอง นะครับ High School Band ศูนย์สี่ The Ambulance ครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมพวกเราวง The Ambulance ครับ จากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา สอง ครับผม คนเรา หกล้มเรื่องธรรมดาไม่แปลกเลยไอ้คนเหยียบซ้ำให้จมลงดินอย่างนั้นนะแปลกคนเราเป็นแค่คนที่เคยผิดหวังก็เหมือนคนทุกคนกลับต้องโดนเหยียบซ้ำจนเกือบตาย ชีวิตมันมีไว้สู้ จะสู้จนขาดใจ ถ้าหากชีวิตต้องพังทลายด้วยลมปากแค่นี้ ก็ให้มันรู้กันไป จะหนักจะหนาเท่าไรก็ทนต้องผ่านต้องพ้นไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้กัน เราคือเจ้าของผู้ขีดชะตา กำหนดมันเป็นใครหน้าไหนก็ไม่มีวันและหากคิดจะทำลาย ชีวิตมันมีไว้สู้ จะสู้จนขาดใจ ถ้าหากชีวิตต้องพังทลายด้วยลมปากแค่นี้ ก็ให้มันรู้กันไป จะหนักจะหนาเท่าไรก็ทนต้องผ่านต้องพ้นไป yeah ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้กัน Hey! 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 Solo! Hey! ถ้าหากชีวิตต้องพังทลายด้วยลมปากแค่นี้ ก็ให้มันรู้กันไป จะหนักจะหนาเท่าไรก็ทน ต้องผ่านต้องพ้นไป yeah yeah ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้กัน สักวัน Hey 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 สักวัน ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมขอบคุณครับ เย้เย้
The Ambulance นะฮะ เล่นสะดุขนาดนี้ไม่ได้โกรธเราใช่ปะเหมือนแบบทั้งวงอ่ะใส่อารมณ์เต็มๆเลยอ่ะไม่ได้โกรธกันเนาะ commentator ของเรานะฮะคณะกรรมการ
เชิญครูเลยค่ะ
คือถามว่าชอบไหมชอบอะแต่แต่อันนี้ขอคอมเมนต์ในฐานะคนฟังบ้างแล้วกันนะครับ ว่าบางทีการเลือกเพลงที่มันใกล้เคียงกันมากเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างเท่าไหร่รู้ว่าเราเล่นเก่งเราเล่นดีเราเล่นแน่น แต่บางทีเนี่ยมันมันน่าจะมีเพลงที่แบบว่าเอ้ยอันนี้จะเอาช้าหรือจะเอานี้เอาเอาเร็ว เพื่อให้มีเพื่อให้มีข้อเปรียบเทียบในในในความสามารถของเราแค่นั้นเองครับนะคุณต้องบอกว่าการวางแผนสำคัญมากๆ การจะแบบว่าเลือกเพลงก็สำคัญมากๆเช่นกันนะครับ อันนี้แค่ฝากไว้แค่นั้นเองนะครับ แต่ฝีมือมีอยู่แล้วล่ะโอเคครับ
ขอบคุณครูวุฒิค่ะอ่ะ ให้น้องๆลงไปนั่ง
ครับ
รอฟังผลกัน
โอเค
ร้องครบไปเรียบร้อยแล้วสองเพลงเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า
เร็วเนาะ เวลาผ่านไปเร็วเร็ว
ค่ะ เร็วค่ะ แต่ว่าความสนุกของเรานะคะ ก็ยังอยู่กับคุณแน่นอน
อืม
สำหรับวงต่อไป
ครับผม เพลงสุดท้ายแล้วด้วยโอ้ยกดดันน่าดูเลยคราวนี้นะ
ค่ะ ตอนแรกน้องเขาก็โอเคนี่แหละค่ะ กดดันตอนที่พี่เจไดไปบอกเขาเนี่ยแหละค่ะ
นั่นน่ะสิ เพราะตอนนี้เหลือเพลงสุดท้ายแล้วต้องตัดสินนะว่า เฮ้ย วันนี้หนึ่งวงที่ตกรอบจะเป็นวงไหนอ่า
ค่ะ เรามาเอาใจช่วยโดยการชมเขาแสดงดีไหมคะ แล้วจะได้รอลุ้นผลพร้อมกัน
ได้เลยนะครับ น้องๆจากโรงเรียนศรียาภัยนะครับ จังหวัดชุมพร High School Band ศูนย์หก กับวงที่มีชื่อว่า เอส วาย พี
ไหนขอเสียงชาวร็อกหน่อยแล้ว ในเมื่อชีวิตมันเป็นของเรา จะไม่ขอให้ใครเข้าใจ อยากให้ชีวิตมันเป็นเช่นไร ก็ขี่ไปดังใจฝัน แต่เมื่อไม่รู้ว่าทางยาวไกล จะต้องเจออะไรขวางกั้นแต่ที่จะรู้คือใจฉันเอง อยากจะลองกระโดดข้ามผ่าน ก่อนท้าทายสักเท่าไร สักแค่ไหน ก็จะพุ่งที่อยากเข้าไป ไม่ยอมแพ้ หากว่ารักก็เทหมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ให้มันสุดแรงให้เธอรู้ใจใครใคร สุดท้ายจะต้องจบหรือว่าต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ ไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นเช่นไร จะไม่โทษว่าใครนั้นผิด ในเมื่อชีวิตที่เราก้าวไป มันคือทางของตัวฉัน แม้แต่ไม่รู้ว่าทางยาวไกล จะต้องเจออะไรขวางกันแต่สิ่งที่รู้คือใจฉันเอง อยากจะลองกระโดดข้ามผ่าน ต่อให้ท้าทายสักเท่าไร สักแค่ไหน ก็จะพุ่งทะยานเข้าไป ไม่ยอมแพ้ หากว่ารักก็เทหมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ให้มันสุดแรงให้เธอรู้แซงใครใคร สุดท้ายจะต้องจบหรือว่าต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ ต่อให้ท้าทายสักเท่าไร สักแค่ไหน ก็จะพุ่งทะยานเข้าไป ไม่ยอมแพ้ หากว่ารักก็เทหมดใจ หากว่ารักไม่ว่าอะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุดฤทธิ์ให้มันสุดแรงให้เธอรู้แซงใครใคร สุดท้ายจะต้องจบหรือว่าต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ ขอบคุณค่ะ
เอ็กซ์ วาย พี ครับ โอ้เสียงกรี๊ดกราร์ดไม่ตกกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะ
อ๋อ
รวมตัวกันตรงกลางเลยครับ
ไปฟังคณะกรรมการของเราก่อนดีไหมคะ
ได้เลยครับเชิญครูอีทเลยครับ
ไม่มีอะไรคอมเมนต์แล้วครับ ทั้งติทั้งชม ในฐานะที่เป็นเพลงสุดท้าย ขอให้คะแนนก่อนแล้วกัน
ครับผมขอบคุณครูอีทครับขอเชิญนะครับ The Events และ The Ambulance นะครับขึ้นมาบนเวทีพร้อมกันเลยครับ
เชิญค่ะ
เอาละครับสำหรับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจน้องๆทั้งสามวงอย่างแน่นอนนะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าน่าจะบีบหัวใจคณะกรรมการของเราด้วยนะครับและคนดูทุกๆคนด้วยนะครับ
สำหรับสามวงที่อยู่ตรงนี้นะคะมีเพียงหนึ่งวงที่ไม่ได้ไปต่อแต่ขออนุญาตประกาศวงที่ผ่านเข้ารอบสองวงนะคะและวงที่ผ่านเข้าไปในรอบต่อไปวงแรกคือวง The Ambulance ค่ะ นะคะจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาสองค่ะยินดีด้วยนะคะ
และตอนนี้นะครับผลการตัดสินยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เพราะยังเหลือตั๋วใบสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับอยู่ในมือผมแล้ว วงที่ ได้ตั๋วใบสุดท้ายนี้ไปและผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้แก่วง High School Band ศูนย์หก เอส วาย พี จากโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพรนะครับ
เอาใจช่วยน้องวง The Events นะคะเชื่อว่าวันนี้น้องทำดีที่สุดและเต็มที่แล้วทุกๆคนเห็นนะคะและน้ำผลไม้ดีโดของเราค่ะให้ทุนการศึกษากลับบ้านนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความพร้อมเสมอเราไม่ได้บอกว่าการที่ใครชนะหรือแพ้
ครับ
เก่งหรือว่าไม่เก่งไปกว่ากันแต่สุดท้ายณเวลานี้เราควบคุมสถานการณ์ทุกคนไม่ได้แต่น้องทำดีที่สุดแล้วและกรรมการของเราก็ให้คะแนนเชื่อว่าเที่ยงตรงที่สุดแล้วสำหรับวันนี้
บอกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าใครที่กำลังจ้องว่าเอ้ยยอดวิวของวงเราเป็นยังไงบ้างทั้งสิบวงนะครับยังมีโอกาสอยู่กับรางวัล Highlight High School Band นะครับ
จากรายการของเราจบนะคะบ่ายสามนับไปจนถึงเที่ยงคืนนี้นะคะอีกเก้าชั่วโมงด้วยกัน
ครับ ครับผม
ยังมีเวลานะคะยอดวิวเยอะที่สุดนะคะชนะไปเลยสำหรับรางวัลนี้รับไปเลยทันที ห้าหมื่น บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้งสี่ท่านมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีนะคะกับดีโดนะคะน้ำผลไม้ดีโดน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดีโดฟุตกุค่ะ
ครับผมส่วนวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับยังไงเราสองคนคงต้องลากันตรงนี้แล้วนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ทางช่องสิบสามนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
We're a high school band. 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 High school band.